สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรัง อรหันตานังจเตเชนะรักขันพันธานุสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบสามเณรโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ขอเจริญพรคุณโยมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วในรายการเมล็ดโพธิ์ ที่จะมีสามเณรน้อยหลายๆรูป มาแสดงธรรมให้คุณโยมทุกท่านได้ฟังกัน พระอาจารย์ไม่อยู่สามเณรเพราะว่าพระอาจารย์ท่านไปปฏิบัติธรรม สามเณรจึงมาขอทำหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับ ก่อนที่เราจะได้มาฟังสามเณรน้อยๆ มาเทศธรรมะโปรดคุณโยมทุกท่าน เดี๋ยวเรามาทบทวนโอวาท ของใครคนหนึ่ง ที่ท่านเคยให้โอวาทไว้ว่า ในแต่ละวันทุกกิจวัตรกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นภารกิจหยาบที่ได้รับมอบหมายจากหมู่คณะ หรือการทำความสะอาดเสนาสนะ เมื่อทำแล้วก็ต้องอธิษฐานจิตนึกถึงบุญเช่น ให้แข็งแรงให้อายุยืน ถ้าทำบุญแล้วไม่อธิษฐาน แล้วจะมีอธิษฐานบารมีไว้ทำไม ถ้าหากทำเสร็จแล้วอธิษฐานเราก็จะปลื้ม ทำให้มีกำลังใจ ในการสั่งสมบุญในวันต่อไป ถ้ายังไม่มีบทอธิษฐานจิต เราก็อธิษฐานจิตส่วนตัว โดยให้นึกถึงบุญอธิษฐานจิต ซึ่งทุกกิจวัตรกิจกรรม ทั้งนั้นจะทำให้วนเวียนอยู่ในบุญ เพราะทุกอย่าง เป็นทางมาแห่งบุญ เป็นบุญกิริยาวัตถุ ซึ่งการอธิษฐานที่ผ่านมา เราดูเบา แต่ตอนนี้ ให้ดูหนักขึ้นบ่อย ดูเบาๆมีแค่ที่เดียวคือที่ศูนย์กลางกาย ดูอย่างเบาๆอย่างสบายๆดังนั้นดูเบาๆได้แต่อย่าดูเบาๆนี่เป็นหลักวิชาที่สำคัญนะ เมื่อเราอธิษฐานจิต ทำให้ใจให้คุ้นเคยกับเรื่องบุญ เพราะฉะนั้นเวลาทำกิจวัตรกิจกรรมอะไรก็ตาม ให้ทำด้วยความประณีต ทำด้วยความตั้งใจ ด้วยความรัก ด้วยความเบิกบาน มีความสุข ให้ซาบซึ้งว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของบุญ เป็นทางมาแห่งบุญทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น การดูแลรักษาสมบัติพระพุทธศาสนา การจัดวางเสนาสนะให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ใครเห็นจิตของเขาก็จะถูกจัดเป็นระเบียบ จะทำให้เขาเข้าถึงธรรมได้ง่าย ซึ่งพอเราอธิษฐานจิตแบบนี้ทุกวัน ทำให้ใจคุ้นเคยอยู่ในบุญ ทำให้จิตใจประณีต ผลที่ได้จะทำให้รักษาใจไปเอง เราก็ได้บุญด้วย กระแสทานแห่งบุญจะได้เกิดขึ้นเยอะๆ เดี๋ยวเรามาฟัง สามเณร นาบุญและสามเณร วินเนอร์ ที่จะได้มาแสดงธรรมโปรดคุณโยมทุกท่านในวันนี้ ท่านใด อยากฟังสามเณร ขอ เยี่ยมรัวๆหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาฟัง สามเณรกันเลยนะครับ
เมล็ดโพธิ์บ่มเพาะแล้วแก้วประสาท เมล็ดโพธิ์หวังประกาศธรรมพระชินสีห์ เมล็ดโพธิ์ฝากญาติโยมเอื้ออารี เมล็ดโพธิ์นี้หวังเติบใหญ่ให้ร่มธรรม ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการพระอาจารย์ทุกๆรูป สวัสดีพี่เณรน้องเณรทุกๆรูปนะครับ และขอเจริญพร คุณโยมผู้มีใบหน้า กระจ่างสว่างด้วยออร่าแห่งบุญบารมีนะครับ พบกันอีกเช่นเคย ในรายการเมล็ดโพธิ์ที่จะมีสามเณรตัวน้อยๆมาแสดงธรรม ให้คุณโยมทุกๆท่านได้ฟังกันนะครับ สามเณรชื่อสามเณรภวิทย์ภาคนิธิโรจนวัฒน์ ชื่อสามเณรวินเนอร์ อายุ 11 ปี
สามเณรชื่อสามเณรคุณพัฒน์ประสงค์ทรัพย์อายุ9 ปีครับ
ช่วงนี้ โรคโควิด ระบาดท่านทั้งหลายใช้ชีวิต กันส่วนใหญ่ อยู่ในบ้าน ก็คงจะมีข้อ ดีและข้อเสีย มีสิ่งที่ดี และสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับ วันนี้ก็เลยมีคำถามจากสาธุชนมากมายที่ถามว่าข้างบ้านทะเลาะกันเสียงดังทุกวันเลยจะแก้ไขปัญหาอย่างไรดีครับ
ท่านใดมีวิธี พิมพ์เข้ามาในแชทได้นะครับ เผื่อ ญาติโยมคนอื่น จะได้รับรู้ด้วย ส่วนใหญ่วันนี้ เรามาฟังคำแนะนำจากหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านได้เมตตา บอกวิธีการแก้ไข สถานการณ์อย่างนี้ ที่อาจจะ ทำได้อยู่สองประการคือ ประการแรก ย้ายบ้านหนีไปเลยครับ ไม่ได้พูดเล่นนะครับ ถ้ากำลังของเราพอ เรา ก็ต้องปรับปรุงที่อยู่ให้เหมาะสม แต่ถ้ากำลังของเราไม่พอ เราก็ต้องทนอยู่ไปนะครับ
ประการที่สอง เอาความดีเข้าสู้ครับ ถ้าเราเด็กกว่าอย่างดีที่สุดเราก็ทำตัวให้น่ารัก เขาอาจจะเกรงใจ ขึ้นมาบ้าง โดยที่ไม่กล้าทะเลาะกันเสียงดัง แต่ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วมีอาชีพ มีงานมีการเป็นหลักฐานเป็นที่เคารพนับถือของคนในหมู่บ้าน กรณีของบ้าน นี้จะต้องหาทางพูดคุยกันให้รู้เรื่อง แต่ว่าก่อนจะพูดคุยกับเขาให้รู้เรื่องนั้น เราจะต้องทำตัวของเราเองให้เป็นที่รัก และที่เกรงใจให้ได้เสียก่อน มิฉะนั้นก็อย่าที่จะไปพูดอะไรต่อ เมื่อทำให้เป็นคนน่ารักแล้ว นำหน้าเกรงอยู่ในตัวแล้ว ค่อยไปคุยกับเขาครับ พี่เนนครับ แล้วคนเราจะน่ารักได้อย่างไรครับ
ถามถูกคนแล้วล่ะครับ ถามว่าจะเป็นคนน่ารักต้องทำอย่างไร ก็ต้องถามคนน่ารักครับ
พี่เนนเคยได้ยินเพลงไปน่ารักไกลๆหน่อยไหมครับ
แหม น้องเณรแซวพี่แรงนะครับ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ประกอบกับเห็นหน้าคุณโยมทางซูมแล้ว หลายๆท่านก็คงอยากจะรู้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้ ขอหัวใจรัวๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ คนจะน่ารักได้ต้องเป็นนักให้ครับ ส่วนจะให้อะไร แล้วแต่กรณีต่างๆครับ อาจจะมีกำลังทรัพย์ มีข้าวของ พอแบ่งปันกันใช้ได้ ก็แบ่งปันให้กัน เขาก็เกรงใจเราเองครับ แม้เขาเอง พอใครให้เขา พอใคร เขาให้ของเรา เราเกรงใจเหมือนกันครับ หรือมีกำลังกาย พอจะให้ความช่วยเหลือในกิจอันควร ช่วยได้ก็ช่วยกันไป แม้ที่สุดเราไม่รู้จะเกรงให้อะไร ก็ให้กำลังใจ คือให้คำพูดเพราะๆ พูดอะไรก็พูดกันดีๆ หรือให้รอยยิ้ม คือแม้ไม่ได้พูดยิ้มให้ก็ยังดีกว่า ถ้าเราเองวางตัวให้เหมาะสมกับฐานะหน้าที่ของเรา พอถึงจุดจุดหนึ่ง เราก็จะเป็นที่รักที่เกรงใจของเพื่อนบ้าน จนสามารถว่ากล่าวตักเตือนเขาได้ครับ
ถูกต้องนะครับ เพราะผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก คนที่จะสามารถตักเตือนความประพฤติของคนอื่นได้ ต้องรักษาศีลห้า ทั้ง5ข้อ ให้ครบ ถ้าถือศีลแปด ก็ดีอย่างยิ่ง เมื่อศีลดีกิริยา มารยาท และวินัยของเขาดีเหมือนบัณฑิตแล้ว จึงจะมีสิทธิเข้าไปแก้ไขสถานการณ์ ได้ ถ้าตนเองยังไม่สามารถ ทำตัว ให้มีเวลาเป็นบัณฑิต ก็ อย่าเพิ่งไปเตือนใครครับ เดี๋ยวจะเจ็บตัว เจ็บใจกลับมาครับ
ส่วนวิธีครองใจคน หรือวิธีทำให้คนเกรงใจก็มีหลายวิธีเหลือเกิน แต่วิธีที่ได้ผลมากที่สุด ก็อย่างที่สามเณรบอกไปข้างต้นว่า คือ การให้เมื่อให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้ว เขาจะทั้งรักทั้งเกรงใจที่เดียวละครับ
วันนี้ก็ต้อง ขอตัวอย่างวิธีที่หลวงพ่อท่านเคยใช้ สมัยยังเป็นฆราวาส กันสักนิด เป็นวิธีให้อย่างง่ายๆ เพื่อเป็นประโยชน์ กับญาติโยมในที่นี้ นั่นก็คือ เช้าขึ้นมา หลวงพ่อท่าน กวาด มาอันหนึ่ง เดินกวาด ซอยข้างบ้าน แต่งตัว หัวตั้งแต่หัวซอยจรดท้ายซอย เลย วันไหนอยู่บ้าน ต้องกวาดทุกวัน ถ้าไม่อยู่ ก็เก็บ แล้วไป แต่ง แล้วไปแต่ อย่างน้อย7 วัน ต้องกวาด ที่ ดีด้วย วิธีนี้เอง ทำให้หลวงพ่อกับคนแถวนั้น รู้จักกันตลอดซอยเลย ถึงจะยังไม่รัก แต่ก็ไม่เกลียดหรอกครับ แบบนี้เรียกว่าให้กำลังกายครับ
พี่เนียนรู้ไหมครับว่าโบราณมีวิธีตั้งมากมายคุณโยมทั้งหลายในที่นี้ก็จะทราบมีวิธีหนึ่งที่ทำกับเหมือนทุกบ้านแต่ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันเลย คือคนโบราณตามหน้าบ้านท่านจะมีโอ่งน้ำตั้งไว้แล้วมีขันน้ำ หรือมีถ้วยวางไว้ข้างๆ ใครกระหายน้ำผ่านมาก็ได้ดื่มกัน ทราบว่าตามชนบทเขายังทำกันอยู่ใช่ไหมหรือครับ โอ่งใบนั้นความจริงก็เป็นโอ่งธรรมดา แต่กลายเป็นโอ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เอาน้ำสะอาดเติมเข้าไว้ก็ได้สิ่งที่มีค่ามากกว่าคือน้ำใจ กันเลยทีเดียว สมัยนี้น่าจะลองทำกันดูไหมครับ ถ้าจะให้ดีช่วงที่เด็กกลับมาจากโรงเรียนผ่านมา เราเอาน้ำแข็งใส่เสียหน่อย เมื่อเด็กดื่มน้ำหน้าบ้านเราแล้ว จะพูดจะเตือนอะไรก็ง่ายไปหมด ขึ้นต้นด้วยการให้ แล้วอะไรดีๆจะตามมาอีกมากมายเลยครับ
แต่ก็ให้หมดยุคโควิดไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ การ กาดอย่าตก ล้างมือ กินร้อน ช้อนใครช้อนมัน กันไปก่อนนะครับ
คุณโยมทุกท่านครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้ธรรมะไว้หมวดหนึ่ง คือสังคหวัตถุสี่ซึ่งอาจแปลง่ายๆว่า หลักในการสังเคราะห์บุคคล หรือวิธีการสร้างความสามัคคีในหมู่ชนก็ได้ หมวดธรรมนี้เริ่มด้วยข้อที่หนึ่งทานคือการให้สิ่งของของตนเพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น 2 ปิยวาจา คือให้คำพูดที่ไพเราะและพูดด้วยความจริงใจ
ข้อที่สาม อัตถจริยา คือประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น เช่นให้ความช่วยเหลือในการงานที่เราพอจะแบ่งมาได้ ข้อที่สี่ สมานตา คือให้ความเป็นกันเอง เสมอต้นเสมอปลาย
ถ้าเราทำสี่อย่างนี้ได้ เราจะมีแววเป็นบัณฑิต มีแววเป็นบุคคลที่ควรแก่การนับถือ ที่ไม่ยกย่องบูชา ก็ทำให้เขาเกรงใจ พอมีอะไรกระทบกระทั่งกัน เราค่อยไปเตือนไปแก้ไข ส่วนจะแก้ไขอย่างไรนั้น ให้ดูตามสถานการณ์เป็นเรื่องๆไป บางทีอาจจะปรึกษา ร่วมกันแก้ไขได้ครับ
ก็หวังว่า ธรรมะในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่มาเข้าสู่และทุกท่าน ที่ติดตาม ทาง Facebook LINE หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ
คุณโยมทุกท่านตั้งใจรับพรนะครับ อภิวาทนาสีเลสเนจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง
ขอให้คุณโยม
มีอายุขัยยืนยาวร้อยการฝนวันนะงามเลิศร้นผ่องชวี สุขะสดใสไปทั้งปี บารมีแก้วกล้าสู้การงาน
ปฏิภาณ
หานกล้าขนานับ อานาทรัพย์เนืองแน่นเป็นแก่นสารบริวารมากล้นพ้นประมาณพรทุกประการจงสำเร็จแก่คุณโยมทุกท่านเถิด
อนุโมทนาบุญกับน้องสามเณรนาบุญและน้องสามเณรวินเนอร์นะครับ ท่านใดชอบสามเณรรูปนี้นะครับให้กดไลค์รัวๆเลยนะครับ สามเณรทั้งหลายเหล่านี้ก็เปรียบเหมือนเมล็ดโพธิ์ ที่หลวงพ่อท่านเคยให้โอวาทไว้อยู่ว่า เมื่อต้นกล้าอ่อนๆแห่งการให้ ถูกปลุกขึ้นแล้ว มันก็จะค่อยๆเจริญเติบโต เมื่อเราหมั่นรดน้ำ พรวนดินใส่ปุ๋ย ด้วยการให้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจากต้นกล้าเล็กๆก็จะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2551